สวัสดีในบ่ายๆของวันพุธนะคะ พี่น้องทั่วโลกเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุหงาBunar channel นะคะ เจอเจอกันในตอนบ่ายๆมากินแซ่บบ้านเพื่อนอีกแล้วค่ะ วันนี้นำเสนอน้ำซุป
น้ำซุปยั่วๆจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกค่ะ พี่น้องจ๋ารสชาติแซ่บๆมานะคะ มีลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ อือหือ หมูด้วยค่ะผสมกันนะคะ พี่น้องจ๋า มีผักนะคะ น้ำซุปอร่อยอร่อยค่ะแซ่บๆน้ำกันด้วยจามใส่เส้นหมี่นะคะ ใส่ผักบุ้งลวกค่ะ ดูสิคะหน้าตาอร่อยมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อกินข้าวกับส้มตำน้ำตกค่ะน้ำตกน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเส้นหมี่ผักบุ้งลวกนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็กุ้งลวกไว้รอส้มตำนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมเลยค่ะ มาบ้านเพื่อนอีกแล้วบ้านเพื่อนคือเป้าหมาย ทำไมถามว่ามาบ้านเพื่อนบ่อยจังทำไมไม่ชวนเพื่อนมาบ้านตัวเองเป็นเพราะว่าลูกชายเขายังเล็กแล้วก็ชอบที่จะอยู่บ้านตัวเองสะดวกมากกว่าค่ะ แล้วเขาก็ เป็นแบบนั้นค่ะพี่น้องจ๋าขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมจะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปจุงกะและสวัสดีค่ะ